วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Anna Rapirabi นะคะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนลุคให้กับแฟนคลับจากทางบ้านของ rapirabi นะคะ เดี๋ยวเชิญน้องเลยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องหยก
น้องหยกทำไมถึงตัดสินใจมาเปลี่ยนลุคกับ rapirabi คะวันนี้
เพราะว่าไม่มั่นใจในทรงในสีผมอะค่ะ เพราะว่าไว้สีเดิมมา 22 ปีแล้ว แล้วก็คุณแม่ก็ไม่อยากให้เปลี่ยนสีผม แต่ถ้าเปลี่ยนสีผมคุณแม่ให้มาร้านนี้ร้านเดียวอะค่ะ
คุณแม่น่ารักมาก <laughs> ค่ะ
คุณแม่ไปหาดูมา
แล้วน้องหยกทำไมไม่มั่นใจในตัวเองตรงไหนคะ ถึงอยากจะเปลี่ยนลุควันนี้
เพราะว่าเพื่อนๆแซวว่าแกแต่งสายหวานแบบว่าเหมือนเดิม 22 ปีแกไม่เบื่อบ้างเหรอหนูก็เลยแบบเออหนูก็อยากทำสีผมแต่ว่าคุณแม่ไม่อยากให้ทำจนคุณแม่ได้มาเจอร้านนี้ค่ะแล้วก็คุณแม่ตัดสินใจให้มาทำแล้วก็อยากแต่งแซ่บๆเท่ๆบ้าง
ร้านนี้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณฝากไปขอบคุณคุณแม่ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนลุคให้กับน้องหยกกันนะคะ ไปกันเลย น้องหยกเคยทำสีผมมาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยทำมาเลยค่ะตั้ง 22 ปี
อันนี้เป็นผมดำธรรมชาติเลยเนาะแล้วเคยยืดเคยดัดผมไหมคะ
ใช่ เคยดัดผมไว้เมื่อตอน 5 เดือนที่แล้วค่ะ
น้องเพิ่ง ดัดมา5 เดือนที่แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นผมดำธรรมชาติก็จะค่อนข้างเข้มนิดนึง ดูดุดุขึ้นเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะทำแบบเพื่อให้ดูเปลี่ยนลุคมากขึ้นนะคะ ดูแฟชั่นมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวพี่นาจะฟอกเป็น inner ด้านในสักหนึ่งรอบ เพราะผมเราดัดมาจะฟอกหนักๆไม่ได้ค่ะ แล้วก็ลงเป็นสีโทนประมาณนี้ เป็น pink pink red red นิดนึงผสมกัน ให้มันดูเปลี่ยน เพราะเราจำกัดการฟอกแค่หนึ่งรอบ เพื่อ save ผมของหนูไม่ให้เสียมากเกินไปนะคะ แล้วก็ด้านบนจะทำเป็นน้ำตาลโทนประมาณนี้ค่ะ จะได้ตัดกันกับด้านล่าง แล้วจะทำให้เราดูเปลี่ยน แล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็หลังจากที่ทำสีเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำทรีทเมนต์เพื่อบำรุงผมให้ด้วย ผมก็จะไม่เสียค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวสระผมนะคะ แล้วตอนนี้น้องหยกทำอะไรอยู่อะคะ เรียนหรือว่าทำงานอยู่
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะเป็น
ทำงานแล้ว
พยาบาลสัตว์ค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เจริญสุข
เจริญสุข โรงพยาบาลสัตว์เจริญสุข
แถวแถวเอกมัยทองหล่อค่ะ
ว้าว ก็ทำสีผมได้ใช่ไหมคะที่ทำงานไม่ว่าเนาะ
ทำได้ค่ะ
ทำได้เนาะอุ้ยอยู่แถวเอกมัยทองหล่อด้วย แสดงว่าลูกค้าก็ต้องแบบเนาะนิดนึงไฮโซ
นิดนึง
มีตังค์
สุดๆค่ะ
อุ้ยจริงเหรอแล้วลูกค้าเยอะไหมคะ
ใช่ ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เขารักษาอะไรอ่ะสัตว์ประเภทไหน
จะเป็นหมาแมวส่วนใหญ่ค่ะ
แล้วตอนนี้มีเลี้ยงสัตว์ของตัวเองไหมคะมีเลี้ยง
ตอนนี้เลี้ยงนกอยู่ตัวหนึ่ง
นกอยู่เลี้ยงนกอยู่ ว้าวแล้วทำไมถึงเลี้ยงนกอะคะ
เพราะว่าเลี้ยงสัตว์ใหญ่คุณแม่ไม่เลี้ยงค่ะก็เลยเลี้ยงนกตัวน้อยๆใช่
อ๋อ เออเออตัวเล็กๆนกพันธุ์อะไรอะคะ
เป็นนกแก้วพันธุ์ฟอร์พัดค่ะ
อ๋อ นกแก้วพูดได้ไหม
พูดไม่ได้ค่ะแต่ว่า
<laughs> พูดไม่ได้
แบบเวลาขอมือก็ให้ค่ะแบบทำตามคำสั่งได้
อ๋อก็คือเชื่องแล้วเนาะตัดสินใจนานไหมคะกว่าที่จะแบบมาทำสีกับเรา คิดนานไหม
ตัดสินใจไม่นานเลยค่ะพอ
ไม่นานเลยเนาะ
ส่งข้อมูลให้คุณแม่คุณแม่ก็ตกลงเลยค่ะ
โอ้แต่ก่อนหน้านี้คือคุณแม่ก็คือไม่โอเคให้ย้อมใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่า
เพราะอะไรอะคะ
แม่ชอบสีผมเก่าค่ะแล้วก็กลัวผมเสีย
อ๋อ แล้ว
แต่เหมือนว่าที่ทำงานแม่แบบมีพนักงานแนะนำคุณแม่มาว่าร้านนี้โอเคนะเคยไปทำมาอะไรอย่างนี้
อืม อืม
คุณแม่ก็เลยแบบ
ว้าว
สนใจร้านนี้พอส่งรายละเอียดร้านนี้ให้คุณแม่ดูคุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้ทำค่ะ
ว่าทำถ้าเกิดทำสีเสร็จแล้วอะค่ะเราเปลี่ยนแล้วอะค่ะเราอยากจะให้ใครเห็นเป็นคนแรก
อยากโชว์แม่คนแรกเลยค่ะ
<laughs> คุณแม่
เพราะหนูได้ทำแล้วนะ22 ปี22 ปี
Rapirabi。
เดี๋ยวทิ้งเวลาไว้นะคะ
You know.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนลุคให้กับน้องหยกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญน้องเลยค่ะ แทนแทนเป็นไงบ้างคะทุกคนลุคของน้องหยกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่เปลี่ยนลุคกับ rapirabi ไป
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะได้แบบผมสีใหม่แล้วก็สามารถแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
จะเท่ก็ได้เปรี้ยวก็ได้อะไรก็ได้
สุดยอดไปเลยก็น้องหยกก็เปลี่ยนลุคกับ rapirabi ไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องหยกมากๆนะคะที่เข้ามาเปลี่ยนลุคกับพวกเรานะคะแล้วก็ฝากกดติดตาม rapirabi แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ rapirabi ด้วยนะคะบ๊ายบาย
I never thought I'd do. Just so you know, I never let you go. You're mine. Oh.
โอ้